สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เป็นยังไงครับ มันต้องได้ด่าใช่ไหม มันอึดอัดใช่ไหม สัก อาทิตย์หนึ่งเว้นไปก่อนได้ไหมหรือยังไง ไอ้คำว่าทัวร์ลงไอ้คำว่าดราม่าเนี่ย คนที่อยู่ในกลุ่มคนรักแพรวซัน จะเข้าใจดีว่า แพรวกับซันเนี่ย โดนด่าหนักมากนะครับ ด่าไม่หยุดบางคนบอกว่าจะด่าทุกวันจะว่าทุกวันเอาที่คุณสบายใจเอาที่คุณ ชอบคุณก็ทำไปนะถ้าหายเหนื่อยเมื่อไหร่ คุณก็จะหยุดเองหรือยังไง หรือคุณจะไม่หยุด ตลอดชีวิตเลยหรือยังไงครับ ถ้าไม่หยุดตลอดชีวิตเนี่ย แอดดิวมองว่า ศิลปินนะครับแพรวกับซันเขาคงจะเอื้อมละอานะคงจะไม่อยากไป ต่อความยาวสาวความยืดก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมาย ถ้ามันมากเกินไปเนาะ แอดดิวก็ไม่รู้สาเหตุ นะครับ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวแพรวพราว มากถึงขั้นต้องไปพูดแทนเขาแต่เราคือแฟนคลับคนหนึ่งนะครับแอดดิวเป็นแฟนคลับของแพรวนะ มีน้องซันเข้ามาก็เป็นแฟนคลับน้องซันนะครับ พวกเราทุกคนนะครับชาวด้อมเนี่ยน่าจะเข้าใจดีเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เป็นศิลปินเป็นคนของ สาธารณชนมันก็จะมีคนที่ชอบไม่ชอบใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครแบบ ไม่ชอบ คือมาพูดถึงศิลปินในทางที่ไม่ดีให้เราฟัง เราก็รู้สึกไม่ดีถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติหรือเป็นใครก็ตามแต่เนี่ย แต่ถ้าเป็นสไตล์แอดดิวคือจะไม่ออกตัวแรงประมาณว่าอ๋อเรื่องของมึงเถอะ มึงจะไม่ชอบก็เรื่องของมึงเถอะ เพราะคนที่เจริญแล้วคนที่เข้าใจ จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยนะครับอยู่ในจุดที่สบายใจมันไม่ได้เกิดขึ้นที่คนอื่นมาตัดสินแต่เราใช้ชีวิตในแบบของเราอย่างมีความสุขนั่นก็คือแพรวกับซันเขากำลังใช้ชีวิตกันอยู่ อย่างมีความสุขด้วยนะครับวงเล็บนะครับอย่างมีความสุขด้วยต้อง ใส่วงเล็บไปด้วย เดี๋ยวคนบางคนมันจะแบบอิจฉาตาร้อนนะครับ ซึ่งไม่จบไม่สิ้นไง นะสงครามระหว่างไทยกับ กัมพูชานะครับก็แบบโอ้โห ยิงกันใส่ไม่ยั้ง <laughs> ยังไม่สงบนะน้ำใจคนไทยก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆเรื่องดีๆของแพรวซันก็มี เรื่องดีๆมีเยอะแต่ไอคนที่มันไม่ชอบอ่ะมันจะไม่เอาออกมานะมันจะไม่รายงานให้ใครฟังว่า เขาเป็นอย่างนี้นะเขาทำงานเหนื่อยเขาบริจาคเงินเท่านี้นะเขาช่วยเหลือกันไม่เคยพูด คนที่เกลียดคนที่ไม่ชอบเนี่ย ข้อดีๆของแพรวกับซันเนี่ย มันไม่พูดครับ มันเอาแต่ อะไรที่ดูแบบเลวร้ายอะไรที่เป็นสิ่งเสียหายเช่นแพรวพราวก็สร้างภาพ นะ ช่วงนี้ต้องเอา engagement ไว้ก่อน น้องซันเมื่อไหร่จะมีโปรเจกต์ต่อไปโปรเจกต์ช่วยเหลือและโปรเจกต์หน้าล่ะ จะจริงได้เมื่อไหร่จะเห็นได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือพยายามจะไปปั่นเขาแขวะเขา ให้เขาเครียด แต่แอดดิวเชื่อว่าแพรวพราวกับน้องซันเนี่ยเขาคงฝึกวิทยายุทธมาแล้วนะ กับการรับมือต่างๆเกี่ยวกับปัญหาของดราม่าในโลกโซเชียลมีเดียนะครับเขาเก่ง เขาเจอปัญหามาเยอะเขาบอกว่าคนที่เจอปัญหาเยอะๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องดราม่าเนี่ย นะแรกๆอาจจะอ่อนแออาจจะแบบ ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเครียดแต่พออยู่ไปนานๆนะครับเหมือนกับผู้หญิงคนเนี้ยนะแพรวพราวเนี่ยเขาเจอคนด่าเยอะมากนะครับเขาก็เลยมีภูมิต้านทานในการที่จะรับมือ คนที่มาด่าเขาว่าเขาเนี่ยแพรวพราวไม่สนใจหรอก คุณเลิกทำไปเถอะนะคุณเลิกใส่ร้ายคนอื่นเถอะ คุณเลิกปั่นคนอื่นเถอะ แพรวพราวเขาไม่ได้สะทกสะท้านกับ สิ่งที่คุณ ไม่ให้ค่าเขานะครับภูมิต้านทานเขาดีนะ ทำไมล่ะครับเนี่ยบอกไปสิ แพรวซันล่าสุดอะ บริจาคเพิ่มเติม 57,000 นะครับจากงานลิเกเมื่อคืน บอกให้รู้ไปเลย นะ จะเอาข่าวอะไรมาเขียนอีกเนี่ยเราก็พูดกันนะเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยความดีเขาก็มีเขาก็ช่วยเหลือเขาไม่ใช่ว่ารับเงินมาแล้วเขาไปกินเที่ยวตามสไตล์ผัวเมียจริงๆเขามีสิทธิ์ที่จะไปเที่ยวตามสไตล์ผัวเมียหรือสไตล์แฟนกันก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาบอกพวกคุณก็ได้แต่ด้วยความที่ว่าเขามี หน้าที่ของเขามีวินัยในการทำงานของเขาเขาเลยรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะได้มามันยากลำบากแล้วก็คนที่ให้มาก็คือคนไทยที่เป็น FC เขาที่รักเขาจริงๆ นะครับเงินจำนวนเนี้ยเขาเลยเอาไปช่วยเหลือสังคม เนี่ยเรื่องดีๆแบบนี้ทำไมคุณไม่พูดกันนะคุณไม่คอมเมนต์กันมีแต่คอมเมนต์อะไรไร้สาระมากอ่ะเข้าไปอ่านดูแล้วอ่ะคือตลกอ่ะนะครับโดยล่าสุดนะครับแพรวๆเนาะเขาก็กล่าวว่าหนูขออนุญาตแจ้งแฟนคลับทุกท่านนะเมื่อคืนหลังจบการแสดงแพรวซันบริจาค 30,000 และวันนี้เงินมาลัยทั้งหมดในรอบของลิเก เมื่อคืนยอดทั้งหมด 27,000 แพรวซันขอสมทบทำบุญกับ มูลนิธิเพื่อส่งต่อให้กับศูนย์อพยพโดยจะมีรถ เทพธิดา ambulance นะครับ1นะฮะแล้วก็ เหล่า เทพธิดา ambulance 2มี1กับ2ใช่ไหมฮะ เป็นผู้ดำเนินการส่งต่อไปยังศูนย์อพยพ ขอบคุณทุกท่านได้รับผลบุญกุศลโดยทั่วๆกัน เนี่ยสิ่งดีๆอ่ะ เขาก็แชร์กันนะว่า ศิลปินเขาก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ เนี่ยถือว่าเป็นการอัปเกรดนะครับขึ้นมาของวงการหมอลำที่เราได้เห็นศิลปินที่ดีทำงานให้กับพี่น้องนะครับแล้วก็ทุกคนมีความสุขกับการดูแสงทอง กับการดูศิลปินศิลปินก็ให้กลับในเรื่องของน้ำจิตน้ำใจนะทำไมไม่ไปพูดกันนะ ไม่เข้าใจ คือมันไม่จบไง ไม่จบเพราะว่า บางคนก็อคติจากอดีตใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็นปมฝังลึกในใจกลายเป็นอคติที่ยากที่จะปล่อยผ่านผู้ที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะปล่อยผ่านเขาจะไม่ยึดติดกับอดีตนะครับเขาจะให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเดินหน้าต่อไปแล้วก็มาสู้กันใหม่ปีใหม่สู้กันใหม่ เริ่มใหม่ปีใหม่สู้กันใหม่ ไม่ใช่ว่าปีใหม่แล้วคุณก็ยังด่าไม่เลิกขุดเขามาด่าอยู่เงี้ยแหละไม่จบไม่สิ้น ไม่มีวันที่จะลบเลือนออกจากใจได้เพราะว่ามีแต่อคติจะแชร์จะว่าจะด่าจนกว่าจะตายอะไรเงี้ยเคยเจอไหมครับ เดี๋ยวจะด่าแพรวพราวจะสาปมันจนกว่ามันจะตายโอ้โห แต่ละคนนะครับ คือมันเป็นอะไรกันก่อนมันเกลียดอะไรเขาขนาดนั้นเขาไปทำอะไรให้ครับ เขาไปทำอะไรให้คุณ แพรวพราวเขาไปทำอะไรให้คุณ เขาก็เลี้ยงลูกของเขา ถึงเวลาพ่อเขาก็เอาลูกไป น้องซันเป็นแฟนแพรวพราวก็อยู่กับลูกของเขา คุณจะให้เขาไปหลบใต้ต้นไม้เหรอ คุณจะให้เขาเอาผ้าห่มคลุมตัวเหรอ คุณจะให้เขาไปหลบใต้โต๊ะใต้เก้าอี้หรือยังไงครับเขาใช้ชีวิตของเขาแล้วไอ้สิ่งที่หลายคนไม่ชอบอ่ะอาจจะเหมือนไส้ในความมั่นใจของเขาซึ่ง ก็ถูกต้องแล้วที่เขามั่นใจ เขามั่นใจอะดีแล้ว เขาเป็นหัวหน้าคนนะฮะเขาต้องคุมลูกน้องดูลูกน้องทำงานเขาก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีและเข้มแข็งถ้าเกิดเขาไม่เข้มแข็งเนี่ย เขาไม่รักตัวเองเนี่ยใครจะมารักเขาเท่ากับตัวเขา เขาก็ต้องรักตัวเองฮึดขึ้นสู้แล้วมั่นใจในการใช้ชีวิตต่อไปไม่ว่าจะทำงานหรือช่วยเหลือพี่น้องแฟนเพลง นะครับ แฟนเพลงของแพรวพราวก็น่าจะมีอยู่อะประมาณว่า ประสบ ภัยอะเนาะญาติพี่น้องเจอผลกระทบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ก็ต้องเข้าใจหน่อยเนาะ เนี่ยแหละก็ข่าวล่าสุดอะนะครับทำบุญกับมูลนิธิเพื่อส่งต่อให้กับศูนย์อพยพนะครับ ก็ยอดทั้งหมดเนาะก็เป็น 57,000 นะฮะบริจาคเพิ่มเนาะบริจาคเพิ่มดีครับดีอย่างนี้ ช่วยเหลือกันไปนะไม่ต้อง โยงนะจ๊ะ ไม่ต้องไปดราม่าว่าเขา หยุดสร้างภาพหยุดว่าเขา หยุดปลอมนะหยุดทั้งหมดเลยสิ่งพวกนี้นะ ที่มันไม่มีประโยชน์ไม่สร้างสรรค์นะครับ